สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้วุ้นจะพามาเล่นโยคะกันนะคะ ซึ่งเป็นโยคะศาสตร์ original นะคะ ที่เป็นรุ่นสุดท้ายของอินเดียเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ master ผู้มากประสบการณ์นะคะเขาก็จะมาสอนเราด้วยนะคะ และแขกรับเชิญของวุ้นในวันนี้นะคะ เป็นสาวสวยสุดจี๊ดนะคะ เป็นทายาทแล้วก็ผู้บริหารของโรงแรม Swiss Hotel ในเลิศพาร์คนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้บริหารคนนี้นะคะทำไมถึงหันมาใส่ใจสุขภาพแล้วก็สร้างเป็นธุรกิจได้ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกับเธอกันนะคะ เธอจะเป็นใครเดี๋ยวเราตามไปเจอเธอกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่และนี่แขกรับเชิญของวุ้นนั่นเองนะคะ คุณเล็กนภาพรณรงค์เดชต้องถามนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารคนสวยของเราทำงานเยอะแยะไปหมดเลย แล้วยังมีเวลามาเปิดโยคะที่นี่อีก
ก็คือมันเป็น passion นะคะ
อ่า
คือเล็กเนี่ยเป็นคนที่ว่าอยู่เฉยไม่ได้ คือหาเรื่องใส่ตัวค่ะ
คือชอบทำงานเป็น working woman
คือหา <laughs> คือจริงๆแล้วก็ทำอยู่ที่งานที่โรงแรมปาร์คในเลอร์เป็นงานหลักใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
คือแต่ตอนนี้เล็กแบบกำลังบ้าโยคะมาก ได้ไปลองเล่นเอง
อืม
แล้วก็ติดเล่นทุกวัน จนไปคุยกับใช่
เล่นทุกวันเลยอ่ะ
จนไปคุยกับเจ้าของครีโยคะที่เขาเปิดสาขาแรกตรงหลังสวน
เออ อ่าค่ะ
ก็บอกไปคุยไปคุยมากับ master คามาลเนี่ยนะคะ
อืม
ก็เลยชวนเขามาเปิดอีกที่หนึ่งที่นี่ คือที่เนี้ยก็จะเป็น โยคะที่มีอินฟราเรดเป็นแห่งแรกในเอเชียแล้วก็ในประเทศไทย
อืม หลายคนฟังอย่างนี้แล้วอยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าโยคะอินฟราเรดจะเป็นยังไงและจะยากขนาดไหนแล้วห้องจะเก๋ขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันเลยกันต่อใน108 Living ค่ะ ช่วง108 Variety สนับสนุนโดยเพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสปาย บอกลาโยคะที่ไม่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันได้เลยนะคะสำหรับครีโยคะโกเพิ่มความแปลกใหม่ของศาสตร์โยคะด้วยการนำเทคโนโลยีอินฟราเรดมาร่วมกับโยคะ ซึ่งศาสตร์นี้ได้รับความนิยมและแพร่หลายมากทั้งในยุโรปและอเมริกาค่ะ จนสร้างความประทับใจให้คนรักสุขภาพ อย่างทายาทเจ้าของโรงแรม Swiss Hotel ในเลิศปาร์คจึงได้จับมือกับปรมาจารย์ด้านโยคะจากอินเดียคามาลศรีนิวาสที่สะสมประสบการณ์มากว่า 20 ปี เกิดเป็นศูนย์โยคะอินฟราเรดโยคะร้อนขึ้นเป็นแห่งแรกในประเทศไทยและทวีปเอเชียค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ และตอนนี้ก็ยังอยู่กับเล็กนะคะที่นี่คีโยคะนั่นเอง ถามนิดนึง จริงๆแล้วชอบเล่นโยคะมาอยู่แล้วนานมากแล้ว
ไม่คือจริงๆแล้วเล็กเนี่ยไม่เคยชอบโยคะเลยแต่ก่อนเนี่ยเล็กจะเป็นคนที่พวกแบบว่าบ้าพลังแล้วก็ชอบเล่นเทนนิสเล่นสกีน้ำอะไรเงี้ยแบบกีฬาโหดๆแล้วพอคือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเล็กก็ขับผ่านครีโยคะที่หลังสวนเราก็เลยแบบเออเดินเข้าไปดูว่าแบบเขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองเล่นคลาสหนึ่ง
จริงป่ะ อืม เออเออ อ่า
แล้วก็คือติดเลยจากนั้นเพราะว่ามันเป็น โยคะที่แบบไม่เหมือนที่อื่นที่มันไม่ใช่แบบช้าๆยืดๆมานั่งแบบ
อืม อ่าค่อยๆอันนี้เอาอยากเหนื่อยนะอยากแบบใช้แรงเออ
meditation อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่าง อันนี้เอาแบบว่าบ้าพลังใช้แรงเป็น power โยคะอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็น power เลย
ก็เลยแบบก็เลยชอบก็เลยสมัครเลยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็เล่นมาเกือบปีใครอยากจะ
อืม คือ
weight loss อยากจะลดส่วนไหนอะไรเงี้ยคือจะมีคลาสสำหรับทุก
อยากจะเออ อยากจะเพิ่มนิดนึงก็ได้
ใช่เพิ่มก็มีลดก็ได้รักษาหลังปวดคอปวดอะไรอย่างเงี้ยได้หมดคือเล็กกับ
เออ ปวดหลัง
Master คามาลเนี่ยก็นั่งคุยกันก่อนที่จะมาเปิด
ค่ะ อืม
ว่าโอเคโยคะเนี่ยมันก็มีเยอะแล้ว
ทั่วไป
ทั่วไปเลยเพราะฉะนั้นเราอยากจะให้อะไรใหม่ๆก็เลยมาคิดกันว่า
อืม
<coughs> เป็นอยากจะเป็นอินฟราเรด
ค่ะ
คือเขาอะรู้จักพวกเทคโนโลยีพวกนี้อยู่แล้วที่อเมริกาที่ยุโรปเนี่ยเขาใช้กันมานานพอสมควรแล้ว
อืม ที่เมืองไทยยังไม่มีเลย
แต่เมืองไทยกับเอเชียเนี่ยยังไม่มีเลยคือเราเป็นที่แรกในเอเชียเลย
นี่คือที่แรกในเอเชียเลยเหรอ โอ้
ใช่เพราะคือ
อินฟราเรด
ไม่ทราบว่าทำไมนะคะว่าทำไมเขายังไม่ทำกันแต่ว่าเท่าที่เราคิดเนี่ยเราคิดว่าคนเอเชียเนี่ยจะกลัวเรื่องผิว
อืม อ๋ออาจจะแบบ
กลัวผิวดำกลัวแบบเป็นฝ้าเป็นกระหรือเปล่าถ้าเกิดให้
คือการให้ความรู้เรื่องอินฟราเรดมันแบบ
มันยังไม่
กลัวคนกลัวอันตราย
ใช่ คนกลัวทุกคนที่เล็กเปิดเนี่ยทุกคนจะถามเลยว่าเออทำให้ดำหรือเปล่าต้องทา sunblock มาไหมขอใส่แขนยาวมาได้ไหม
อ่า <laughs> มันไม่ใช่แสงแดดนะคะคนละแบบกันเลย
คือจะบอกเลยว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นแสงที่ให้ประโยชน์จริงๆมันทำให้ช่วยลดกระด้วยซ้ำ
อืม อ่าฮะ โอ้โห
มันไม่ได้เพิ่มกระ
ยังไงนี้ต้องรีบมา
คือมันลดกระลดตีนกาลดความย่นความเหี่ยว
เฮ้ยเราเข้ามายืนเฉยๆได้ไหมอยากจะผิวดี
ถามเหมือนแม่เลย
<laughs> จริงว่า
ก็ไม่ควรนะคะเพราะคือจริงๆแล้วเข้ามายืนเฉยๆก็ได้ก็อยากจะให้ออกกำลังกายให้มาขับ
ไหนๆก็มาแล้วเนาะ เออเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม
ให้มันขับมาจากข้างในอ่ะไม่ใช่แค่เหงื่อออกจากผิวอ่ะอืม
ถูก เออเพราะการที่แบบว่าโหเรากว่าจะขับของเสียดีท็อกซ์อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องใช้ออกมาข้างในเลย
เพราะเหงื่อที่ออกมาใช่คือเพราะมันเข้าไปในเนื้อได้3 เซนไอ้3 นิ้วเลยนะคะเข้าไปลึกมาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วเหงื่อที่ออกมาเนี่ยมันก็คือขับสารพิษออกมาด้วย
เออแล้วได้ข่าวว่าคนที่แบบอยากผอมจริงๆเนี่ยคือมัน burn fat ได้แบบเยอะกว่าปกติเลยหรือเปล่า
มัน burn ใช่มัน burn 3 เท่า คือสมมติเล่นโยคะธรรมดาเนี่ยอาจจะ
อ๋อ
burn 100แคลอรี่สมมติแต่เนี่ยถ้าเกิดเขาเอาอินฟราเรดเข้ามาช่วยด้วยแล้วเนี่ยจะเป็น 300คือมันเป็น3
อ่า 300 เข้าไป
เท่าจริงๆเลยอะค่ะ
น่าสนใจฟังแล้วอยากเล่นแล้วอะเราแต่เราเล่นชุดนี้ไม่ได้ ถูกไหม
จริงๆแล้วโยคะเลยเคยขึ้นท่านี้ด้วยนะ
จริงป่ะ
แต่ว่าแบบ headstand อยู่ดีก็ขึ้นส้นสูงขึ้นไป
เหรอ
คือในอินสตาแกรมเล็กเนี่ยคนจะเคยจะโพสต์รูปอะไรต่างๆนานาอะไรบ้าๆของเล็กนี่ไง
เออเออ เออเออเออ
เล็กคิดว่าโยคะเนี่ยมันทำได้ทุกที่
ก็จะมี ใส่ชุดอะไรก็ได
อะไรก็ได้
้แต่เราขอ
คือเราก็ขอสวยแล้วนิดนึง
เปลี่ยนนิดนึง เราขอเปลี่ยนนิดนึงแล้วก็จะได้เห็นสัดส่วนของเล็กที่แท้จริงแบบว่าหุ่นดีกว่านี้เยอะมากนะคะงั้นเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันแล้วเดี๋ยวไปเล่นกับครูที่ชื่อว่าอะไรวันนี้
ค่ะ แชมค่ะ Master แชมซึ่งเป็นเทรนเนอร์ที่สอนอยู่ที่นี่ประจำ
โอเคจะยากแค่ไหนเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยค่ะ โหเข้าในห้องนี้แอบแบบว่าร้อนนิดนึงป้า
เนี่ยค่ะหุ่นคือเป็นอินฟราเรดโยคะร้อนเป็นสตูดิโอของเราเลย
ค่ะ แต่วันนี้เราไม่ได้มากันสองคนแอบเห็นอุ้ยโปรมากๆเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือ เป็น master ที่เขาสอนประจำอยู่ที่นี่นะคะคือ master แชม
ไปคุยกับเขาดีกว่า Hi Hello สวัสดีค่ะ
Hello. สวัสดีครับ
Can you teach us for like a few
Yeah, why not? Please, my pleasure. Please.
of this pose?
Yes.
ਕੋਈ ਵੀ ਦੇਸ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹਾ ਨਾ, ਖਿੜਿਆ ਫੁੱਲ ਗੁਲਾਬ ਜਿਹਾ ਨਾ।
โอเค
Good.
Nice, thank you.
Good luck.
<laughs> เรามาคุยกันต่อดีกว่า โอ้โห นี่ได้เหงื่อเยอะมากจริง
เห็นป่ะ ได้เหงื่อ
เนอะ
คือบอกแล้วใช่คือถ้าเกิดบางคนที่บอกว่าเหงื่อไม่ออกใช่
นี่แป๊บเดียวเองนะเนี่ย
อย่างที่เราบอกนะว่า มัน burn 3 เท่า
จริงๆวุ้นเป็นคนเหงื่อไม่ค่อยออก แล้วก็มานี่แป๊บเดียวเอง ถ้าอยากจะมาลอง อยากจะมีหุ่นดีแบบเล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็อยากจะมาเรียนกับ master แบบนี้ก็มาได้นะคะ ที่นี่เลย อยู่ตรงไหนคะที่นี่
ที่ทองหล่อนะคะ คือเราก็อยู่ในตึกของเอเชียเฮิร์บจะเห็นรูปเล็กอยู่ข้างหน้าค่ะ
หน้าก็จะมี รูปเล็กกับ
<laughs> กับ master ขมาใช่
มีกับ master อยู่ข้างหน้าด้วยนะคะอย่างวันนี้ต้องขอบคุณเล็กแล้วก็ thank you so much Mr. Sam today to teach us today นะคะที่แบบ
Thank you. Thank you.
ขอบคุณค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยได้มาสัมภาษณ์แล้วก็ได้มาออกกำลังกายระหว่างทำงานแบบนี้ด้วย
นี่ระหว่างพูดนี่คือเหงื่อยังไหลอยู่เลยป่ะคะเนี่ย
เหงื่อยังไหลอยู่เลยอะยังไงเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวแบบคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ਪੁੱਤ ਜੰਮਦੇ ਨੇ।